ทันเวลาพอดี นี่ของเธอหรือเปล่า
ค่ะ
รับไปสิ แม่หนู
มีนักท่องเที่ยวไม่กี่คนหรอกที่อยากมาแท่นบูชานี่ <coughs> แค่คนในพื้นที่เท่านั้นที่จะรู้นะ
มีบางอย่างเกี่ยวข้องกับตำนานดาวหางที่ฉันอ่านเจอ
บางตำนานเป็นการแปลจากต้นฉบับของอาณาจักร นี่คือวิธีที่เราใช้หาดวงดาวนั้นๆ มันถึงระดับที่ 5 ในสัดส่วนของเทอริโน
ฝนดาวตก เยอะอย่างที่ข่าวบอกเลย
เทศกาลดีปาในครั้งนี้จะกลายเป็นหายนะ
ทั้งหมดนี่เป็นเพราะพี่สาวที่ฉันเคยเจอแค่ครั้งเดียวในชีวิตงั้นเหรอ
แล้วยังเป็นอาจารย์ของฉันด้วย
พี่เชอจ้าเธอทำไมพี่เจอที่นี่ได้ยังไงกัน
<laughs> เด็กๆที่น่ารักของฉัน ขอให้มีความสุขกับเทศกาลที่วา
ฝนดาวตก กำลังจะมา
ฉันจะพังประตูนั่นเข้าไป แม้จะต้องแลกด้วยแขนอีกข้างก็ตาม
นี่ยังไม่ใช่ส่วนที่ดีที่สุดนะ
คุณเงยหน้ามองท้องฟ้าครั้งล่าสุดตอนไหนกัน นั่นไม่ใช่วิธีที่คุณมองดูดวงดาว และคุณไม่ควรก้มหัวลงนะ
สนใจหน้ากากนี่เหรอ ดี พวกเขาจะได้เห็นฉันเกิดใหม่ในฐานะคนทรง ฉันเคยคิดว่านี่คือราคาที่ต้องจ่ายสำหรับความอ่อนแอ แต่ตอนนี้ฉันมองว่ามันคือเหรียญกล้าหาญ วู้ฮู้ <laughs> เริ่มต้นการไล่ล่า ช่วยฉันทีสิพวก คนเดียวจะทำไม่ไหวหรอกนะ
ค่ำคืนและท้องฟ้าที่เต็มไปด้วยดวงดาว อยู่เคียงข้างฉันเสมอ เหมือนที่พวกมันอยู่เคียงข้างทุกคน มันทำงานแบบเดียวกันกับกล้องกาลิเลโอ นี่ทำให้ฉันเห็นเส้นทางสู่จักรวาล
ฉันใช้มือวางอาหารลงบนโต๊ะ เหมือนการสับไพ่ ชงกาแฟ และขโมย รับเศษเหรียญ ปึ้นจิ เรามีงานใหม่แล้ว